ทีนี้อ่ะทีนี้มาหลังจากดูตอนที่แล้วเนาะก็จำได้แบบเคลียร์แล้วนะ ทีนี้จุดที่ต่ำที่สุดเนี่ยก็คือจุดที่มันพอดีถูกไหมจุดที่มันพอดี จุดที่มันพอดีตามในข้อเมื่อกี้ข้อนี้ก็ตอบทันทีเลยตอบข้อที่สามนะครับ จุดที่มันพอดีคือพลังงานศักย์จะต่ำที่สุดนะครับ สามารถตอบได้เลยนะข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดข้อนี้เขาบอกว่าตัวนี้มีพลังงานเป็นบวก ซึ่งมีพลังงานเป็นบวกใช่ไหมครับ อยู่ในต่อจากพันธะไอออนิกก็คือมันมีการดูดพลังงานนะครับ ดูดพลังงานนะครับ เมื่อดูดพลังงานเสร็จปุ๊บ การดูดพลังงานตัวนี้คือการสลายพันธะถูกไหมสลายตัวนี้ให้กลายมาเป็นตัวนี้ครับ คือการสลายพันธะ สลายพันธะนะ ก็คือบอกว่าข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง ถ้าให้ถ้า H อะตอมมีแนวโน้มที่จะเกิดปฏิกิริยาเคมีได้ง่ายกว่า เอช สอง โมเลกุล จริงไหม ก็คือเขาบอกว่าถ้าเอา H เนี่ย H มาเจอ H เนี่ย มันจะเกิดเป็น เอช สอง ได้ง่ายกว่าเอา เอช สอง มาเจอ เอช สอง แล้วกลายเป็น สอง เอช สอง แบบนี้ ถูกไหม ถูกครับ อันนี้เขาจะเรียกว่าโมเลกุลนะ อันนี้เขาจะเรียกว่าอะตอมนะ อะตอมคือตัวเดียวๆ อะตอมเนี่ยกับอะตอมเนี่ยมันสามารถเกิดได้ง่าย เกิดแค่ขั้นเดียว แต่ตัวเนี้ยมันต้องเอากลายเป็นตัวนี้ก่อน กลายมาเป็นตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเกิดเป็นตัวนี้ได้ มันก็จะมีหลายขั้นนะ ขั้นแรก เอ่อ ข้อแรกมันเลยตอบถูกนะครับ ก็เลยบอกว่า ถ้าเป็นอะตอมเดี่ยวๆเนี่ยมันสามารถเกิดพันธะได้ง่ายกว่า ตัวที่มันเป็นโมเลกุลอยู่แล้ว อันนี้คือ short note ไปนะ คือตัวที่เป็นอะตอมเดี่ยวๆ มันสามารถเกิดได้ง่ายกว่า ตัวที่มันเป็นโมเลกุล เพราะว่ามันไม่ต้องผ่านขั้นตอนอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เคลียร์ประมาณนี้ ส่วนข้อหนึ่งร้อยสามสิบสอง กราฟแสดงการเปลี่ยนแปลงพลังงานที่เกิดของ เอช เอ ก็ เอช บี ทีนี้ก็จะรู้ว่า เอช บี เนี่ยมันมีความเสถียรกว่า เอช เอ เอช บี เนี่ยมีความเสถียรกว่า เอช เอ เมื่อมีความเสถียรกว่า เมื่อมีความเสถียรกว่าไปไล่ข้อใดถูกต้อง พลังงานพันธะของ เอช บี มีค่ามากกว่า เอช เอ ถูกต้อง จำไว้อย่างนี้นะลูก คือถ้าพลังงานศักย์ต่ำเนี่ย พันธะจะแข็งแรง พันธะแข็งแรง เมื่อพันธะแข็งแรงต้องใช้พลังงานพันพลังงานมาสลายเยอะ ต้องใช้พลังงานมาสลายเยอะ ความยาวเมื่อเมื่อใช้พลังงานสลายเยอะความยาวพันธะก็ต้องสั้นถูกไหมครับ ความยาวพันธะก็ต้องสั้นถูกเนาะ ถ้าพลังงานพันธะเยอะ ความยาวพันธะก็ต้องสั้น คือรักกันดี ประมาณนี้ อ่า นี่คือต้องสรุปต่อ ถ้าพลังงาน ถ้าพันธะแข็งแรง ความยาวพันธะต้องสั้น พันธะต้องสั้นนะครับ ถ้า A และ B เป็นธาตุหมู่เดียวกัน A จะมี อี เอ็น มากกว่า B นะครับ ก็คือถ้าเป็น เอช เอ กับ เอช บี เนี่ย ถ้าตัวที่มี อี เอ็น มาก อี เอ็น มากจะดูดได้ดี ดูดอิเล็กตรอนได้ดี คือรักกันดีอ่ะ เมื่อดูดอิเล็กตรอนดีคือ พลังงานก็จะต่ำ พลังงาน พลังงานศักย์อาจจะต่ำ พลังงานศักย์ต่ำ เมื่อพลังงานศักย์ต่ำส่งให้พันธะสั้น หรือพันธะแข็งแรง เมื่อพันธะแข็งแรงเสร็จปุ๊บ พลังงานที่เอามาสลาย พลังงานที่จะสลายเนี่ยต้องมาก ดังนั้นข้อนี้ต้องตอบว่า B มากกว่า A นะครับ เพราะ B เนี่ยพันธะแข็งแรงกว่า A ข้อนี้เลยตอบกขที่ถูก ข้อที่หนึ่ง คือพยายามเคลียร์ตัวหนึ่งให้ดูนะลูก เคลียร์ตัวหนึ่งให้ดี เดี๋ยวครูขออธิบายหนึ่งเพิ่มเติมอาจจะเป็นความรู้ที่เหนือขึ้น เพราะว่ามันอยู่ในฟิสิกส์นะครับ เรื่องของกฎอนุรักษ์พลังงาน แล้วข้อนี้เขาได้บอกบอกไว้ประมาณว่า พลังงานกล พลังงานกลเปรียบเสมือน พลังงานกลคือพลังงานจลน์ บวกพลังงานศักย์ จลน์คือพลังงานที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ ศักย์คือเกี่ยวข้องกับความสูง โดยศักย์ออกแบ่งแบ่งออกเป็นสองศักย์ ศักย์ ศักย์โน้มถ่วง กับศักย์ยืดหยุ่น ศักย์โน้มถ่วงเนี่ยมันจะคือเกี่ยวข้องกับความสูง มีสูตรเป็น เอ็ม จี เอช ศักย์ยืดหยุ่นเนี่ยมีหลายสูตรนะครับ โดยเกี่ยวข้องกับการยืดหยุ่น คือระยะยืดหยุ่น คือการดูดการคาย หรือมันการเกิดพันธะหรือแรงยืดหยุ่นของสปริง แต่ตัวนี้พลังงานจลน์คือเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่อะไรที่มันเคลื่อนที่ได้แบบอิสระนะครับ โดยมีความเร็วตัวนี้เป็นพลังงานจลน์ ทีนี้ก็จะเป็นการผกผันประมาณว่าพลังงานกล พลังงานกล เท่ากับพลังงานจลน์ บวกพลังงานศักย์ ถ้าพลังงานกลมันตายตัว เช่นตอนนี้มันสิบ พลังงานจลน์เป็นแปด พลังงานศักย์ต้องเป็นสอง ถ้าพลังงานจลน์เป็นสอง พลังงานศักย์ต้องเป็นแปด ดังนั้นพลังงานจลน์กับพลังงานศักย์มันจะตรงข้ามกัน ถ้าพลังงานจลน์สูง พลังงานศักย์ต้องต่ำ แต่ถ้าพลังงานศักย์สูง พลังงานจลน์ต้องต่ำสลับกันไป มันเลยเป็นที่มาของประมาณว่า พลังงานจลน์เนี่ยคือพลังงานที่เอาไปตัดพันธะ พลังงานตัดพันธะ ตัดพันธะ เช่นถ้าพลังงานศักย์ต่ำ ถูกไหม ศักย์ต่ำ ต้องใช้พลังงานจลน์เนี่ยไปตัดสูง แต่ถ้าพลังงานศักย์สูง พลังงานจลน์ที่ไปใช้ในการตัดเนี่ยมันก็จะต่ำ เคลียร์ตรงนี้ให้ดีนะครับ ถ้าพันธะแข็งแรง ถ้าพันธะแข็งแรง แข็งแรงเนี่ยพลังงานศักย์ก็จะต่ำ เมื่อพลังงานศักย์ต่ำเสร็จปุ๊บต้องใช้พลังงานจลน์ที่ สูง พลังงานจลน์ที่สูงไปในการตัดพันธะตัวนี้นะครับ ให้มันขาด พยายามสรุปให้เคลียร์นะ ในตอนนี้ เคลียร์ให้ เคลียร์ให้เรียบร้อยนะ นะครับ ใน มันจะเริ่มใช้ตั้งแต่ข้อหนึ่งร้อยสามสิบสามเป็นต้นไป ข้อนี้เด็กๆก็จะเทียบให้เห็นว่าใครที่มีพลังงานศักย์ต่ำที่สุดคือของ A กับ B มาใส่กัน A กับ B มาใส่กัน โจทย์ข้อกเขาบอกว่าความเสถียรของ x y มากกว่า C ซี ดี x y เนี่ยความเสถียรตัวเนี้ยมากกว่า ซี ดี เป็นคำตอบที่ถูกต้อง แต่น้อยกว่า เอ บี ถูกต้องครับ เอ บี คือพลังงานศักย์เนี่ยต่ำที่สุดความเสถียรก็สูงที่สุดนะครับ ดังนั้น หนึ่งร้อยสามสิบสาม ข้อที่หนึ่งถูกต้อง ข้อที่สองความยาวของพันธะ x y น้อยกว่า เอ บี x y น้อยกว่า เอ บี ผิดครับ คือ เอ บี จะต้องมีความยาวพันธะสั้นที่สุดเพราะว่ามันเสถียรมากที่สุดข้อนี้ผิดเลย ข้อคอควายโมเลกุลของ x y และ c เป็นโมเลกุลมีขั้ว หนูรู้ได้ไงว่าเป็นโมเลกุลมีขั้ว หนูรู้ได้ยังไงนะครับ หนูรู้ได้ยังไง ก็คือรู้ไม่ได้นะ คือจะมีขั้วไม่มีขั้วเนี่ย เราจะต้องไปดูที่ว่า ธาตุแตกต่างกันไหมอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวตัวนี้คือยังไม่ได้สอนเลย ยังไม่ได้สอนการมีขั้วเลยนะครับ อ่า ข้อนี้ก็จะมีปัญหาหน่อย ดังนั้นหนูต้องไปเรียนเรื่องของรูปร่างโมเลกุลแล้วก็สภาพขั้วก่อนนะ แล้วค่อยมันจะเก็ตไอ้ตัวนี้ ดังนั้นข้อนี้ผิดไปนะครับ อ่า ข้อนี้ข้อถูกคือข้อกอไก่นะครับ ข้อนี้ก็ยังไม่ได้เคลียร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าติดปัญหาคอควายว่ามีขั้วไม่มีขั้วดูยังไงนะครับ ครูทำไมไม่สอนให้จบก่อนแล้วค่อยมาทำโจทย์ เพราะว่าการสอนให้จบเนี่ยมันจะเป็นแบบ เหมือนหนูเรียนภาพรวมไปทั้งหมดแล้ว แล้วหนูมาทำโจทย์ โจทย์บางข้อหนูไม่รู้เลยว่าจะต้องใช้ความรู้ลักษณะประมาณไหน ครูก็เลยพยายามจัดเป็นเซต เป็นเซต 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 เป็นเซตความรู้ให้น่าจะดีกว่า ที่หนูจะเรียนรวดเดียวแล้วก็มาทำโจทย์รวดเดียวนะครับ เอาไปต่อที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เด็กๆดูเลยทันทีว่าตรงนี้เป็นจุดเนี้ย มีพลังงานศักย์ต่ำที่สุดนะครับ เมื่อมีพลังงานศักย์ ต่ำที่สุดนะครับ จุด E ไหนคือจุด E ไม่มีแรงดึงดูดมีแต่แรงผลักอย่างเดียว จุด C จุด D พลังงานศักย์ที่จุด C กับจุด D เท่ากัน ข้อใดถูกต้องบ้าง อ่ะทีนี้อ่านจากกราฟเหมือนว่าตรง A เนี่ยยังไม่รู้เลยเนาะ ทีนี้ข้อหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับ ข้อหนึ่งร้อยสามสิบสี่ หนูดูนะ ความยาวพันธะ ความยาวพันธะ อ๋อ นี่ไง ระยะห่างระหว่างอะตอมนะครับ ระยะห่างระหว่างอะตอมอยู่ตรงนี้ก็คือเช่นตรงนี้กับตรงนี้ เวลาเขาวัดระยะห่างเขาจะวัดจากตรงนี้ นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นตัว A นะครับ เป็นตัว A นะครับ A คือระยะห่างระหว่างอะตอม ดังนั้นตัวนี้ครับจะเป็นความยาวพันธะนั่นเองนะครับ ข้อ A เนี่ยถูกต้อง พลังงานระหว่าง H H เท่ากับ B H H ก็คือ H ขีด H เนี่ยเท่ากับ B ก็คือก่อนตรงนี้มันยังไม่เกิดอะไร เนี่ยตรงนี้มันยังไม่ได้เกิดอะไร ทีนี้ตรงนี้คือตัวที่เกิดพันธะและพอดี ดังนั้นพลังงานที่มีการเปลี่ยนแปลงคือพลังงาน B ตรงนี้ก็ถูกต้อง จุด E ไม่มีแรงดึงดูดมีแต่แรงผลักอย่างเดียว ข้อนี้นะครับ ตอนที่มาเริ่มมีพันธะเนี่ย ถ้ามาเจอกันเนี่ย คือจะมีทั้งดูดทั้งผลัก แต่ว่าจะมีแรงแรงผลักมากกว่านะครับ มีแรงดูดนิดนึงนะครับ มีแรงดูดนิดนึง เหมือนประมาณว่าถ้าเจอหน้ากันอย่างเงี้ย การที่เราจะทำให้การมองหน้ากันก็จะมีแรงดึงดูดนิดนึง แต่ว่าแรงผลักมากกว่าอะไรประมาณนี้ครับ ข้อนี้ก็จะผิด พลังงานจุด C และ D เท่ากันเนื่องจากแรงดึงดูดและแรงผลักเท่ากัน ข้อนี้ครับ ถ้าระยะห่างไม่เท่ากัน ถ้าระยะห่างไม่เท่ากันเนี่ยตรงจุด D กับจุด C เนี่ย ระยะห่างไม่เท่ากันคือความ ความใกล้กับความไกลไม่เท่ากันเงี้ย ต่อให้พลังงานศักย์เท่ากัน แต่ว่าแรงดูดกับแรงผลักไม่เท่ากันนะครับ นะครับ โอเค ข้ององูก็ผิด ข้อนี้ตอบข้อข้อกอและข้อขอ นะครับ ทฤษฎีพวกนี้ก็จะเอาไปออกพวกโอลิมปิกนะ ข้อสอบเอ็นยากๆนะ นะครับ ทฤษฎีพวกนี้พยายามเก็บรายละเอียดให้ดีนะลูกนะครับ ข้อร้อยสามสิบห้าข้อใดเกี่ยวข้องกับพันธะเคมีได้ถูกต้องที่สุด พันธะเคมีเป็นแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของสาร พันธะเคมีต้องใช้พลังงานสลายเพิ่มขึ้นเมื่อความยาวพันธะเพิ่ม อันนี้ผิดแน่นอนนะครับ ถ้าความยาวพันธะเพิ่มความการสลายพันธะจะลดลง พันธะเคมีเป็นแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอะตอมภายในโมเลกุลของสาร พันธะเคมีเมื่อถูกสลายด้วยพลังงานจะทำให้เปลี่ยนสถานะแต่ไม่เปลี่ยนสมบัติทางเคมีของสาร อันนี้ผิดนะครับ คือถ้าสลายพันธะแล้วทุกอย่างก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน เคมีเป็นแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของสาร เป็นโมเลกุล หรือจะเป็นภายใน ก็คือคำว่าโมเลกุลก็คือแบบนี้ลูก เช่นถ้าหนูมีน้ำ น้ำก้อนแรกกับน้ำก้อนสอง ตัวนี้ดูดกัน เขาเรียกพันธะเคมีไหม นี่คือแรงดึงดูดระหว่างโมเลกุล หรือ ตัวนี้แรงดึงดูดภายในแบบนี้ แบบนี้ นี่เขาเรียกว่าแรงดึงดูดภายใน คำถามแบบกอ แบบข้อหนึ่งหรือแบบข้อสามที่เขาเรียกว่าพันธะ ต่อแบบข้อสามนะครับ ถ้าข้อหนึ่งเนี่ยเขาจะเรียกว่าแรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลนะครับ ข้อหนึ่ง โอเค ข้อหนึ่งร้อยสามสิบหกนะครับ ข้อหนึ่งร้อยสามสิบหก อ่ะ ครูจะตัดถึงข้อหนึ่งร้อยสามสิบหกนะ ข้อความที่เกี่ยวข้องกับพันธะเคมีข้อใดถูกต้อง ข้อความ อ่า ข้อที่หนึ่ง พันธะเคมีเกิดขึ้นเมื่ออะตอม มีอิเล็กตรอนเป็นจำนวนที่เท่ากัน ข้อนี้ผิดครับ คือบางทีไม่เท่ากันก็ได้นะลูก เช่นหมู่หนึ่งมีตัวหนึ่งอย่างเงี้ย หมู่สี่มีสี่ตัวอย่างเงี้ย แล้วก็หมู่หกมีหกตัวอย่างเงี้ย สามารถเข้ากันได้นะ ไม่จำเป็นต้องมีอิเล็กตรอนเท่ากัน แต่เมื่อเข้ากันแล้วเราจะต้องทำให้ตัวเองมันเป็นแปดอิเล็กตรอน ข้อที่สอง พลังงานของพันธะเคมีจะเพิ่มขึ้นตามความยาวพันธะ ผิด ความยาวพันธะเพิ่มพลังงานเคมีจะลดลง ข้อที่สาม พันธะเคมีเกิดจากแรงกระทำระหว่างอิเล็กตรอนกับอิเล็กตรอน ผิดนะครับ ถ้าอิเล็กตรอนอิเล็กตรอนเนี่ยมันจะผลักกันเนาะ มันต้องเกี่ยวข้องกับโปรตอนด้วย ที่มันจะไปดูดเขาอะไรลักษณะประมาณนี้นะครับ ข้อที่สี่ครับ พันธะเคมีเกิดจากแรงดึงดูดระหว่างนิวเคลียสกับอิเล็กตรอนเนี่ยถูก เนี่ยถูก เพราะว่าในนิวเคลียสมันมีโปรตอนของเรานะครับ ไปดูดอิเล็กตรอนของเขาอะไรประมาณนี้ลูกนะครับ การดูดกัน ก็คือเคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ในหน้าเมื่อกี้ลูกเนี่ย นี่คือนิวเคลียสของเรานะครับ เราจะไปดูดอิเล็กตรอนของเขา และนิวเคลียสของเขาก็จะมาดูดอิเล็กตรอนของเรา มันก็จะเกิดการแชร์เกิดขึ้น เมื่อเกิดการแชร์เกิดขึ้นก็จะทำให้เกิดพันธะเคมีได้ อยู่ในระยะทางที่พอเหมาะนะครับ ข้อหนึ่งร้อยสามสิบหกก็ผ่านไป ดังนั้นดูจบตอนนี้พยายามทำข้อสรุปเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้เรียบร้อยนะครับ สร้าง mind mapping อะไรให้ครูด้วยนะครับ เขียนเป็นแผนภาพ ไม่ต้องสรุปตามครู หมายถึงครูเขียนอะไรก็อย่าเขียนตามครูเยอะ พยายามสรุปเป็นคำพูดตัวเองนะ แล้วก็ส่งมาให้ครูอ่านด้วยนะครับ ไว้เจอกันตอนต่อไป